สวัสดีครับผมคุณแม่ดวงเฮง
สวัสดีค่ะ
เป็นไงเนาะครับหลังปีใหม่ <laughs> ไปเที่ยวไสอยู่บ่ครับปีใหม่
บ่ได้ไปไสอยู่เฮือน
อยู่เฮือนบ่
ค่ะ
อ๋อโอ้ ผมก็
ลงมาบ้าน
ตอนนี้ก็อยู่ระยองแม่นบ่ครับ
ค่ะกลับมาแล้ว
ก็คือกลับต่างจังหวัด ช่วงปีใหม่แล้วก็กลับมาที่ ระยองแล้วแม่นบ่ครับตอนนี้
ค่ะ
อ๋อโอ้ผมก็เดินทางมาชลบุรีครับเดี๋ยวก็สิจักน้อยก็สิได้เดินทางกลับคือกัน
จ้ะ
จังว่าโอ้ยเลขงวดที่ผ่านมาสนองผมน่ะคิดฮอด258มาตอน
บ่ายสอง
บ่ายสองบ่ครับ เกือบๆเนาะ
ว่าบ่ได้แล้วคือกันคิดว่าหาบ่ได้แล้ว
ครับ
มันเป็นลักษณะเดียวกันกับไอ้อันแม่อัน69ยังก็
มาบ่ายสองคือกันบ่ครับมาช่วง
จ้ะ
บ่ายสอง
บ่ายสองคือกัน
258เม็ดเดียว258เนาะเพิ่นให้มาแม่นบ่ครับเพิ่นให้มาจังไดก่อน
แม่นค่ะมันให้258ค่ะ
แต่ว่าก็จะ ให้มา3ตัวแต่ว่าออกเป็น58ล่างแม่นบ่ครับ
ใช่
ผมก็เสียดายโอ้เลข58ย้อนว่าบ่มักนี่ล่ะเนาะ
จ้ะ
แต่ว่า
อย่างมันปิดพร้อมมันหัก อีกอย่างหนึ่งเขาก็ส่งเบิดแล้ว
ครับ
อีกอย่างหนึ่งเขาก็ปิดพร้อม
อ๋อมันเป็นเลขซื้อยากครับ58เนาะครับเนาะ
ค่ะ บอกเพิ่นอยู่ว่า ให้เร็วกว่านี้นิดนึงได้ไหมบอกมัน
ครับ
เพิ่นก็บอกว่ามันไม่ได้อ่ะ
ครับผม
ถ้าไปเองมันอาจจะได้อยู่เพิ่นว่าแต่นี่ไม่ได้ไปเองคนอื่นไปเพิ่นว่า
ครับ ช่วงบ่ายสองงวดนั่นที่ให้มา3ตัวตรงๆหันกับมาช่วงบ่ายสองคือกันมันบ่ครับงวดก่อนนู้
งวดนั้นมา11 โมงงวดที่เพิ่นไปเองนะมา11 โมง
11 โมงมันบ่ครับ
ค่ะ
แต่รอบนี้มาบ่ายสองกับ โอ้แต่ว่าที่จริงบ่ายสองนี่ก็ถ้าเกิดว่า บ่แม่นเลข ที่มันหาซื้อยากก็คิดว่าน่าจะพอจับได้อยู่ครับเพราะว่า FC เพิ่นก็ว่าโอ้ยบ่ายสองก็ได้แอดทันว่าซั่นเพิ่นว่า ครับแต่ว่างวดที่ผ่านมาปูตับ
มันสิมาบ่ายหนึ่งบ่ายสองจังซี่ล่ะก็เลยบ่ให้
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าแอดมาซื้อได้เพิ่นมาเมื่อใดก็ให้ยามนั้นมาตอนใดให้ตอนนั้น
ครับผม
มายามใดโทรหาตอนนั้นเลย
ครับ
จ้ะ
วันหวยออกเนาะ
จ้ะวันหวยออกแต่เพิ่นให้มาปุ๊บโทรหาทันที
ครับอันนี้ก็คือวงในสายด่วนด่วนมากๆเราก็ ให้ว่าถ้าได้มานี่คือแมนแล้วถูกต้องเลย
จ้ะ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะนะครับเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ถือว่าคักอยู่นะครับ ช่วงนั้น บ้านนี้ครับ
แต่เพิ่นให้มาหางเดียว แต่ว่าหักต่อปากต่อคำเพิ่นเพิ่นก็เลยเอาสองไปให้
เอ้า เพิ่นเอาสองใส่ให้บ่ครับ
ต่อปากต่อคำเพิ่นเด้
อ๋อ เพิ่น อ๋อ ก็คือเพิ่นสองนี่คือเพิ่นจับใส่ให้เอาเองแม่นบ่คือ
แม่
อ๋อ แสดงว่าตัวที่เพิ่นได้มาจริงๆคือ58ตัวเดียว ไอ้58เป็นเลขสองตัว
จ้าเพิ่นบอก อันเพิ่นบอกว่า58ล่างนะเพิ่นวางสิ
ครับ
เพิ่นว่าไปซื้อเอาเลย58ล่างทำไมได้แค่สองตัว ทุกทีได้สามตัวไม่ใช่เหรอว่าจังสิเพิ่นก็บอกว่า
ครับ
ถ้าอยากได้ก็เอาสองใส่ไปสิว่าจังสิ
อ๋อ
เผื่อมันจะมาข้างล่างเพิ่นว่าเผื่อมันจะมาสี่ครั้งเพิ่นว่าจังสิ
ครับ
ก็เลยบอกไปนั่นแหละแต่เพิ่นให้มานั่นให้มาแค่สองหางตัวเดียวข้างล่างเพิ่นว่าเน้นข้างล่างเพิ่นว่า
แต่ 58
ค่ะข้างล่างซื้อไปเลยข้างล่างเพิ่นว่า58ตัวเดียวเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นว่าจังซี่
โอ้ แสดงว่าตัวเลขนี่คือมาตรงๆเลยนะครับ บอก
อย่ามาตรงๆเลยบ่ได้
ว่าล่างพร้อม
ค่ะบ่ได้กลับบ่ได้หยังเลยซื้อก็ซื้อตัวเดียวกูรู้
ครับ ครับ เอาถ้าจังใดนี่กะ
เพียงแต่ว่าไปต่อปากต่อคำเพิ่นซื้อเพิ่นก็เลยอันนี้ให้เพิ่นก็เลย
บ่อยากได้บ่สามตัว
เอาสองไปใส่ให้
<laughs> อยากได้สามตัวบ่เอาสองไซส์บ่คนว่า
จ้าอยากได้สามตัวเอาสองใส่เพิ่นว่า
<laughs> ครับผม
เผื่อมันจะมาหมุนสี่ครั้งเพิ่นว่าจังซี่แหละ
ครับ
ก็ว่าจังซี่
เอามาเป็นอย่างครับผมคุณแม่ดวงเฮงเดี๋ยวถ้าจังไดนี่เฮากับในส่วนของวงในเนาะสายแม่ดวงเฮงเนี่ย
ค่ะ
ก็รอวันที่17นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คิดว่าบ่น่าจะเกินบ่ายสอง
จ้ะ
ครับเพราะเต็มที่ก็คือมาบ่ายสองนี่คือเต็มที่แล้ว
ค่ะ
บาดนี้งวดที่ผ่านมาครับตาปะขาวบ่มาเลย
บ่มาเลย
ตาปะขาวบ่มาเลยก็มีในส่วนของเลขความฝันเนาะที่ได้
ค่ะ
แบ่งปันข้อมูล FC ไปแต่ว่าก็บ่ตรงเนาะบ่เข้าสำหรับงวดที่ผ่านมาในส่วนตัวเลขความฝันเพราะว่าตาปะขาวเพิ่นบ่มาให้
จ้ะ
งวดนี้เป็นยังไงเนาะครับเพราะมีฝันเนี่ยไปปูเพิ่นมาเนี่ยไปปูตาปะขาวครับผม
บ่ ก็บ่ฮู้ว่าเป็นปู่ตาปะขาวหรือเป็นผู้ใดบ่ฮู้
ครับ ครับผม
อันก็บ่ฮู้ว่าเป็นตาปะขาวหรือเป็นผู้ใด
ครับ
เพิ่นเอาเด็กน้อยมาให้สามคนเพิ่นบอกว่าเอานี่ว่าซั่น ลูกเจ้าเลี้ยงเอาเพิ่นว่าจังซี่ได้เด็กน้อยน่ะ แต่งชุดไทยโบราณ ก็คือว่าเพิ่นใส่เสื้อพี่แขนนี่ล่ะ
ครับผม
แล้วก็ใส่โจงกระเบนแล้วก็มีทองเต็มตัวเป็นเด็กน้อยประมาณ 2-3 ขวบนี่ล่ะประมาณหันยางหันนี่ล่ะเด็กน้อยยางหันนี่ล่ะ
อืม ครับ
สามคนมียิ่ง
สามคนเด็กน้อยผู้หญิงทั้งสามคนเลย
จ้ะเด็กน้อยผู้หญิงเบิดทั้งสามคนเลย
แต่งชุด สมัยเก่าใส่จงกระเบน
ใช่ค่ะ
ใส่ทองเต็มโตที่ครับ
แม่ ค่ะใส่ทองเป็นโตใส่สอยหนึ่งนี่เป็นสอยเส้นบักไง
ครับผม
จ้ะแล้วก็มีสอยอยู่แขนพร้อม
อืม เพิ่นบอกว่านี่ลูกเจ้าวะที่บอกครับ
จ้ะเพิ่นบอกว่าลูกเจ้าเลี้ยงเอาเพิ่นว่า
ลูกเจ้าเลี้ยงเอาเด็กน้อยผู้หญิงสามคนกำลังแลนกำลัง เพิ่งจะแลนหันแน่จักหน่อย
จ้ะ จ้ะกำลังแหะแลนหันจักหน่อยพอดื้อๆนี่ล่ะ
ประมาณ3 ขวบมันได้บ่ครับ3-4 ขวบได้บ่
จ้ะประมาณนี้ล่ะประมาณ2-3 ขวบนี่ล่ะจ้ะ
เด็กน้อยผู้หญิงสามคนตีจังไดเนาะบาดนี้ครับผม ถ้าให้คุณแม่ดวงเฮง ถ้าสมมติว่าคุณแม่ดวงเฮงจะตีนี่จะตีจังไดครับความฝันนี่ครับ
โทรไปหาแม่เนี่ยอันตอน บอกกับแม่ใหญ่แล้ว แม่ใหญ่ว่า เด็กน้อยมันก็สามคนเนาะ
ครับผม
มันก็ลงตัวอยู่แล้วสาม
ครับ
เป็นน้ำของเด็กน้อยมันก็เป็นสี่ ตำรวจก็4 3เพิ่นว่า
อ๋อแม่ใหญ่คือเพิ่นก็คือเป็นคนที่ตีฝันเก่งคนหนึ่งแม่นบ่ครับ
แม่น
เด็กน้อยเอ๊ะเด็กน้อยนี่บ่ตีเป็นหนึ่งบ่ฮึ
143แล้วคำว่าเพิ่นว่ากันว่าสามตัว
บ่ครับ
1 1 4 3 1 3 1 4 3 1 3
ครับ
เพิ่นว่าจังซี่
143 13
จ้ะ จ้ะ
พูด
เพิ่นว่าแน่นี่
ครับแล้วคนที่เพิ่นเอาเด็กน้อยมาให้เนี่ยเห็นโตเพิ่นบ่ครับ
บ่ได้เห็นได้ยินแต่เสียงนี่คุ้นๆหูอยู่
อื
มันเสียงคล้ายๆกับเสียงตาปะขาวก็เห็นโตก็เลย
ม
บ่การันตีว่าแม่นเพิ่นหรือบ่แต่ว่าเสียงนี่คุ้นมาก
ครับ ครับ
จ้ะเพิ่นว่าเอ้านี่ลูกเจ้าเพิ่นมาเลี้ยงเอาเพิ่นว่า
อืม ครับผม
จ้ะสามคน
ครับ ที่จริงถ้าตี ของตีน้ำของแม่ดวงเฮงน้ำ กะตีซีได้เนาะตีซีได้อยู่
จ้ะสี่เพราะว่าเด็กน้อยมันเป็นผู้หญิงผู้หญิงมันก็น้ำสี่
อืม ให้ว่าถ้าตี สามตัวก็คือตี143ไปจังซี่แม่นบ่ครับ
ค่ะ143
เอาจังไดก็เดี๋ยว จังซี่ครับเดี๋ยวให้ FC เพิ่นซอยตีนำเนาะ
จ้ะก็ลองให้เพิ่นผู้เพิ่นตีเก่งๆก็บอกว่าเพิ่นตีแล้วก็เพิ่นคอมเมนต์มาแน่สิไปอ่านเอาดอก
เพราะว่าฝันลักษณะจังซี่ ครับ ครับ ก็คือมีผู้ชายแต่ว่าบ่เห็นโตดอกได้ยินแต่เสียงเอาเด็กน้อยมาให้สามคนเด็กน้อยผู้หญิง
ใช่
เนาะแต่งตัวโบราณโบราณแน่ใส่โจงกระเบนใส่เสื้อคล้ายๆเสื้อบักกะแลงคือสมัยก่อนมันบ่ครับเด็กน้อยเพิ่นใส่
ค่ะ บ่เสือมีแขนเด้
อ๋อเสื้อมือแขนมันบ่
จ้ะ
แล้วก็ใส่ทองเต็มแขนเต็มข้อ
ค่ะใส่ทองเต็มตัว
ครับบอกว่านี่ลูกเจ้าเด้อเลี้ยงเอาเด้อสามคนนี้
จ้ะ
เอาเดี๋ยวจังไดก็ฝากในส่วนFC ผู้ที่ตีฝันเก่งๆเนาะครับเนาะให้เพิ่นซอย
จ้ะ
แสดงความคิดเห็นมากครับผม
จ้ะ
นะครับสิเข็นแตกต่างบ่เพราะว่าคุณแม่ดวงเฮงนี่ตีไว้ก็คือ143
จ้ะ
นะครับ143ตีหางเดียว แต่ว่า143ถ้าจะตัดก็คือมี43มี14มี13ประมาณนี้นะครับเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เอาจังไดกะ ขอบคุณคุณแม่ดวงเฮงครับผมที่แบ่งปันข้อมูลแล้วก็เอาความฝันมาเล่าสู่ฟังแล้วก็ในส่วนของ เลขความฝันก็ยังคงสิติดตามต่อไปครับผมเพราะว่าอยากให้ปู่ตาปะขาวเพิ่นมาเนาะเพราะว่าย่ามเพิ่นมาก็ถือว่ามีที่เด็ดมาฝากโลด
ถ้าเพิ่นมานี่ก้อนหวยออก3 มื้อแม่น
ครับ
ตรงๆเลย3 ตัว
ครับถ้ามาก่อนหวยออก3 วันถ้าปู่ปะขาวมาเห็นโต มาเห็นเป็นปู่ตาปะขาวแล้วก็มาบอกเป็นตัวเนี่ยคือแม่นถ้ามาก่อนหวยออก 3 วันนะครับ
จ้ะ แต่ถ้ามาต้นงวด บ่แม่น
บ่ปานใด
จ้ะบ่ปานใด
ครับบ่ปานใดเอานี่ก็คือในส่วนตัวเลขความฝันนะครับที่ปู่ตาปะขาวมาให้แล้วก็
จ้ะ
ที่เด็ดเลยก็คือวงในสายด่วนที่มาวันหวยออก
จ้ะ
นะครับวงในสายด่วนนะครับงวด
แต่เพิ่นได้อยู่ได้ล่ะเพิ่นผู้นั้นได้อยู่
ครับ เจ้าของข้อมูลเนาะ
อันผู้นั่นไหมผู้เพิ่นถึงหลายๆนั่นผู้เพิ่นเลี้ยงหมาเลี้ยงวัวเลี้ยงหยังน่ะ
อ๋อเจ้บอกครับเจ้นั่นบอก
จ้ะ
โอ้เพิ่น ผู้นั่นนี่บ่ต้องห่วงครับถ้าตัวเลขมานี่เพิ่นได้แน่นอนครับเจ้นะ
จ้ะเพิ่นได้แน่นอน
มีแต่ผมนี่แหล้วบ่มักเนาะ
จ้ะ
บ่าย 2ผมยังเอาน้ำอยู่ด้วยนั่นที่258นะแต่ว่า
ถ้าบ่โลภมากสิได้อยู่สิได้เงินอยู่ถ้าบ่ไปต่อปากต่อคำเพิ่นก็สิได้เงินอยู่
สองตัวบ่เอาครับ ครับผม เพิ่นก็เลยเอาสองใส่ให้
งวดหน้าสิบ่ต่อปากต่อคำเพิ่นดอกเพิ่นบอกมาจังไดก็สิเอาจังซั่นล่ะ
ครับผม
จ้ะ
เอาจังไดกับคสิล่อครับผมจังไดก็ขอบคุณหลายๆครับผมที่แบ่งปันข้อมูลเนาะเดี๋ยวผมรบกวนเวลาซ้ำนี่แหละครับผม
จ้า จ้า จ้า
ครับขอบคุณหลายๆครับคุณแม่หนูเฮงครับผม